วันนี้เพื่อนมีกลวิทยาศาสตร์มาท้าประลองพี่นิกค่ะ
อ้าวเหรอกลอะไรเนี่ย
เพื่อนจะทำให้พี่นิกไม่สามารถขยับเท้าซ้ายแล้วก็ขาซ้ายได้เลย
ขยับเท้าซ้ายขาซ้าย
แต่ว่ามันมีกติกาค่ะที่พี่นิกต้องทำตาม
เหรอพี่ก็มีกลวิทยาศาสตร์เหมือนกันพี่ก็สามารถที่จะทำให้น้องเพื่อนนะครับไม่สามารถที่จะขยับเท้าซ้ายได้เหมือนกัน อย่างนี้ไง
ไม่ใช่แบบนี้ไม่เอาค่ะอันนี้มันกลโกงไม่ใช่กลวิทยาศาสตร์
อ้าวเหรอ อ้าวเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงกลวิทยาศาสตร์เนี่ย
เรามาเริ่มกันเลยค่ะกติกาก็คือ
อ้าวได้เป็นยังไงเอ่ย
พี่ต้อง ด้านข้างนะคะ ด้านขวานะคะ
ครับ
ต้องติดผนังค่ะ ไล่ตั้งแต่เอวลงมาถึงขาเลยนะคะ
ด้านขวา ติดผนังอย่างนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่เอวลงมาเลยนะคะ
โอเคเอวลงมาติดผนังอ้าวติดแล้ว
เอวถึงขวา เราพยายามยกเท้าซ้ายขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ยกนิดเดียวนะคะ
โอเค
ต้องยกแล้วก็ค้างไว้ได้ด้วย
ได้ครับพร้อมนะครับ
เริ่ม ค้างไว้ด้วยสิคะ
อุ๊ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้จริงๆด้วย โห ทำไม่ได้จริงๆด้วย
พี่นิกอย่าพยายามเลยค่ะ มันฝืนธรรมชาติ
กฎวิทยาศาสตร์เนี่ยคุ้นๆเลยนะเนี่ย
อ้าว
พี่ว่าหลักการตรงนี้เนี่ย พี่มีการทดลองที่น่าสนใจอีกการทดลองหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องให้หมอเพื่อนเนี่ยนะครับมาช่วยสาธิตด้วยจะเป็นการทดลองแบบไหนที่ใช้กฎแบบเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปค่ะ
โอเค หมอเพื่อนนั่งหลังตรงนะครับแล้วก็เอามือวางไว้บนตักนะครับโอเคนะครับคราวนี้เนี่ยพี่จะทำให้หมอเพื่อนเนี่ยลุกขึ้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ก็
ไม่ใช่วางก่อนพอพร้อม
เอาเหรอคะ
โอเคลองลุกสิครับ
จะแค่ไหนกันเชียวพี่นิก
ลอง ดูลองดู ลองดูพร้อมยัง
พี่นิกเล่นบอลหรือเปล่า
พร้อมยังเอาพยายามหน่อย
พี่นิก
ไม่ได้
พี่นิก
เห็นไหมครับบอกแล้วว่าไม่ได้ ไม่ได้เอาคราวนี้ลองลุกดูลองลุกดูลองลุกดู
ลุก
ได้แล้วถูกไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับจริงๆเนี่ยนะครับเป็นหลักการเดียวกันเลยนะครับ
ใครคิดหลักการนี้เนี่ย
เป็นหลักวิทยาศาสตร์เมื่อกี้เนี่ยพี่นึกออกแล้วเวลาหมอเพื่อนนะครับที่ให้พี่เนี่ยเอามือด้านขวาแล้วก็ตัวด้านขวาเนี่ยยืนชิดกำแพงถูกไหมครับเวลาเราพยายามที่จะยกขาซ้ายเนี่ยแสดงว่าเราต้องย้ายจุดศูนย์ถ่วงของเราเนี่ยไปด้านขวาอย่างนี้เราจึงยกขาซ้ายขึ้นได้
ก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะที่เวลาเพื่อนจะลุกเนี่ยเพื่อนต้องมาข้างหน้าแต่ว่าพี่นิกเนี่ยก็ดันจุดศูนย์ถ่วงเพื่อนไม่ให้มาข้างหน้า
ถูกต้องเลย ถูกต้องนะครับเวลา
แต่ใครคิดวิธีการนี้คะเนี่ย โหดร้ายทารุณที่สุด
เห็นไหมนะครับน้องๆลองคิดดูนะครับเวลาที่เราจะย้ายส่วนใดของร่างกายเนี่ยบางครั้งเราจะต้องย้ายจุดศูนย์ถ่วงไปอีกด้านหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเรามีอะไรมายันไว้ไม่สามารถที่จะย้ายจุดศูนย์ถ่วงได้เราก็ไม่สามารถที่จะยกหรือว่าเคลื่อนย้ายตัวได้นะครับลองทำดูที่บ้านสิครับ
ลองจิ้มดูนะคะ
ลองดูพร้อมยัง
พี่นิกเล่นบอลหรือเปล่า
พร้อมยังเอาพยายามหน่อย
พี่นิก